สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TUTTING Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าฉันตื่นสายอีกแล้วก็เทยกับการตื่นเช้าเป็นอะไรที่แบบ เป็นของที่ไม่คู่กันแบบสุด เอาล่ะทุกคนสำหรับการ reaction นะคะวันนี้นะคะลิซ่าและโรเซ่จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันเลยเนาะ ตื่นเต้น เอาล่ะเรามาดูของเยแชงก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอ้โห แกแบบเหมือนบิงมัน อัดอั้นตันใจ ยอดวิวก็คือจุกๆไปเลย เอาล่ะหนึ่งสองสาม แก สวยมาก แล้วชุดอะ ขอดูอีกรอบหนึ่งสองสาม แกเอ้ย แล้วชุดอ่ะ โอ้โห แล้วเป็นใยแมงมุมหรือเปล่าอยู่ในตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยฉันมีพิษร้ายแรงนะอะไรอย่างเงี้ย เป็น feel นานแกอุ้ย เยี่ยวไม่ไหว ขออนุญาตไปดูของ เต้าลิดนะ อันหนึ่งยาง แกเอ้ย ยอดวิวคือจุกมาก เหมือนแบบ บิงมันอัดอั้นนะเนาะ เอาล่ะหนึ่งสองสาม อุ้ย แกสวยมาก สวยมาก ขอดูอีกรอบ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  แกเอ้ย สวยมาก แล้วสไตลิสต์คือเอากระโปรงมาใส่ให้น้องแบบกระโปรงกรีดกระโปรงพีด้าแกสวยมาก อีกรอบขออีกรอบ แล้วช็อตแบบ อย่างเงี้ยแกตายตายไม่ไหวสวยมาก ทุกคนเรามาเดากันว่าคืนเนี้ยจะมีอะไรมาหรือเปล่า จะเป็น teaser หรือจะเป็นโปสเตอร์ หรือจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมๆกันเนาะ เอาล่ะทุกคนสำหรับการ reaction วันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากให้เรา reaction อะไรอีกก็คอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกับเราได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ